ผมก็จะกินปูดองยั่วเขาครับ
มึงเล่นอะไรกูไอสัตว์มึงเล่นอะไรกู
พี่มีปูดองพี่ปูดอง
เฮ้ย
อะบักเออ
อีสัตว์
ก็กราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับ คือตอนนี้ครับทุกคน ผมทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วครับทุกคนคือผมบ่นทุกคลิปครับว่าแบบเออเนี่ยผมไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่ห้องนู่นนี่นั่นคือแบบ คือตอนนี้ชีวิตมันอ้างว้างมากครับทุกคนคือตอนนี้ครับทุกคนมีสองสิ่งครับที่คนอย่างไอ้เป็ดเนี่ยต้องการอย่างแรกครับจะเป็นนายกซึ่งอันเนี้ยน่าจะเหมือนใครหลายๆคนแล้วก็อย่างที่สองครับอย่างที่สองเนี่ยผมต้องการที่จะพูดคุยกับผู้คนครับ วันนี้ครับผมก็เลยจะมาทำการโทรหาพี่ๆน้องๆทั้งหลายของผมครับคือเหงาไงอยากคุยกับเขาแต่เราจะโทรไปคุยเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ผมก็เลยแบบมีของขวัญพิเศษจะมามอบให้กับพี่น้องที่แบบผมรู้จักครับซึ่งของขวัญนั้นอ่ะคืออันนี้ครับผมได้เตรียมไว้แล้วนี่เลยครับผมทุกคนของขวัญที่ผมเตรียมไว้ให้กับเหล่าพี่น้องที่ผมจะโทรหาคืนนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ หี ปูดองครับทุกคนไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยววันนี้ผมจะโทรไปหาพี่น้องที่ผมรู้จักและผมก็จะกินปูดองยั่วเขาครับไม่มีอะไรมาก ซึ่งตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้ตอนนี้นะคนนี่ครับตอนนี้เนี่ยเวลาห้าทุ่มสี่สิบนาทีครับดูมีน้ำจิ้มด้วยมีน้ำจิ้มด้วยทุกคนนี่นี่นี่ผมไม่ได้กินปูดองนานแล้วมากครับพอดีว่าเงินเพิ่งออกครับทุกคนวันนี้ก็เลยจัดเต็มข้อรอเต็มแข้งเลยดูน้ำจิ้มดูน้ำจิ้มอันนี้คือผมไม่ได้จะแกล้งเขาเลยนะครับทุกคนผมแค่ต้องการมอบความสุขครับให้กับเราแบบพี่น้องของผมแค่นั้นเองครับทุกคนตักน้ำจิ้มครับทุกคนน้ำจิ้มมาใช่ไหมแล้วก็ซัดลงไปครับ นี่ครับทุกคนขออนุญาตนะครับ โคตรฟิน แต่เผ็ดปะเผ็ดมากว้าวแต่อร่อยอ่ะก็พูดกันไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปแบบกินยั่วพี่ๆน้องๆกันหน่อยดีกว่าละกันซึ่งผมเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยจะมีใครตื่นอยู่บ้างเพราะว่ามันดึกแล้วไงก็เดี๋ยวลองโทรหลายๆคนละกันมาครับทุกคนคนแรกนะครับที่เราจะโทรหาแล้วแบบเออโทรไปถามสารทุกข์สุขดิบเขาเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับลูกพี่ผมเองครับพี่พีทยังกูโทรเลยครับ ไหนดูโอ้ยอ่ะฮัลโหลสวัสดีครับพี่ทำอะไรอยู่ครับ
นอนอยู่ครับนอนเล่นครับ
อยู่บ้านปะพี่อยู่บ้านปะเนี่ย
อยู่บ้านครับถ่ายอะไรเนี่ย
คิดถึงไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง
สบายดี
เอ้ยผมเห็นจะปล่อยเพลงเหรอพี่ปล่อยเพลงเหรอ
กำลังปล่อยตอนนี้เลยเนี่ย
เอ้ยเพลงอะไรพี่
ต้องลองไปฟังดู
เพลงชื่ออะไร
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกชื่อ
อ๋อต้องไปดูดูที่ไหนครับ
ใน YouTube ยังกูครับ
พอดีว่าผมคิดถึงพี่ไงพี่
กูแล้วปล่อยเพลงตอนนี้มึงโทรมาขัดกูเนี่ยโอ้โห
<laughs> อ๋อคือกำลังจะปล่อยเลยใช่ป่ะคือคือผมคิดถึงพี่เว้ยผมแบบมีของขวัญมาให้พี่
กู ไม่กี่ทีเนี่ย นี่อยู่ในตอนนี้อยู่ในเต็นท์นะอืม
เอ้ยอยู่ในเต็นท์เหรอเต็นท์ที่ไหนอะ
ในบ้านเลยแหละ
อ๋อตั้งเต็นท์เองเหงาเหงาเหรอ
ใช่ใช่เหงาอยู่ในเต็นท์
คือตอนเนี้ยผมคิดถึงพี่มากพี่รู้ป่ะ
ใช่เปล่า
ใช่ผมคิดถึงพี่แล้วผมแล้วผมก็มีของ
มึงก็มาหลอกถ่ายกูเนี่ยมาหลอกโชว์อาหารอะไรของกูมึงเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยกูปล่อย
อ๋อไม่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 คือผมมีของขวัญมาให้พี่
กูปล่อยเพลงก่อนดิเอ้ยเดี๋ยวโทรใหม่กูปล่อยเพลงก่อน
เอ้ย <laughs>
กูปล่อยเพลงอยู่เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงมีของขวัญมาให้
มึงก็จะหาเงินกูก็จะหาเงินเหมือนกัน
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงมีของขวัญมาให้แป๊บเดียว
โอ้ย
มีมีมี
เอามา
ของขวัญจากน้อง
เอามาโอเคกูได้แดกไหมล่ะ
นี่นี่พี่ผมมีของขวัญมาให้พี่ผมให้ปูดองพี่ครับพี่ผมซื้อปูดองมาพี่พีท
เนี่ย เนี่ยแล้วมันโชว์อย่างเงี้ย
ผมซื้อปูดองมาแล้วผมเอามาให้พี่เนี่ย
กูไม่ชอบแดกปูแกะยาก
ไม่อันนี้มันมันกินง่ายเลยเนี่ยปูดองบลูทูธพี่อัพปากหน่อย บลูทูธบลูทูธปูดองบลูทูธ
โอ้ยให้กูไปปล่อยเพลงเถอะอ่ะ
บลูทูธบลูทูธพี่บลูทูธ
อ่ะ กูต้องกินกับมึงอ่ะ
AirDrop พี่ AirDrop บลูทูธบลูทูธพี่รับนะเอาของขวัญจากน้อง
กู
อืม
มึงเล่นอะไรกูไอสัตว์มึงเล่นอะไรกู อิ่มยังอิ่มหรือยังล่ะกูเนี่ย
อร่อยป่ะ
เออ
เฮ้ยคิดถึงพี่ว่ะ
คิดถึงมันก็อยากกินเนี่ยคราวหน้าส่งมาให้กูใช่ไหมส่งมาให้กูปุ๊บแล้วก็เตรียมแล้วก็บอกพี่พีทไปหยิบมาแล้วมึงก็กินพร้อมกูอย่างเงี้ยมีมั้งไหมล่ะ
ครับได้ครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะทำให้ครับพี่ได้ครับ
มันหิวไง
พี่ก็สั่งกินดิ
เอาแดกแดกเขาไม่ใหญ่โชว์ไว้อ่ะอ่ะอ่ะกูอยากให้
เอาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะ
อันนี้น้อยไปเอาตักมารวมมาดิ
มันต้องอย่างนี้เลยพี่นี่นี่เลยชุดใหญ่ไฟกระพริบเนี่ย
ตักมารวมกันเลย มันไม่พออันนี้มันก็ธรรมดา
พอ อันนี้ทีเด็ดพระรามเก้าเลย
เอา เอาก้ามมาอีกดิเอาก้ามมาอีก
นี่เลยพี่เนี่ยเต็มเต็มพี่พี่พีอ้าปากเลยพี่
เอามานั่งดูมันเลย
อ้าปากเลยพี่
อืม เล่นกูเป็นเล่นกูเป็นเด็กเลยสัสมึงไปได้แล้วนะแค่นี้นะ
ตอนนี้โปรโมทเพลงก่อนโปรโมทเพลง
ปล่อยเพลงวันนี้เนี่ยแหละ
ติดตามพี่หน่อยครับช่องยำกูไปครับพี่เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
ใช่ ชื่อเพลงไม่บอกเหรอ
เอาก็พี่จะบอกวะเนี่ย
ไม่บอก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 
เอาบอกบอกหน่อยละกันบอกหน่อยละกัน
ไม่บอกไม่บอกความลับความลับ
แต่ก็จะปล่อยแล้วนะ
เออก็เดี๋ยวเรามาฟังกันแค่นี้นะ
โอเคพี่โอเคโอเค have fun ครับพี่ have fun ครับคิดถึงครับไว้เจอกันพี่
บ๊ายบาย thank you นะเออคิดถึงเหมือนกันนะแล้วคราวหน้าส่งมาให้ด้วยส่งมาด้วยดิปู
ส่งอะไร เอาปูปู
แค่นี้นะ
โอเคพี่โอเค
บ๊ายบาย
พี่พีทน่ารักว่ะ พี่พีทน่ารักว่ะเอาจริงว่าทุกคนคือผมบอกเลยนะครับว่าผู้ใหญ่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ผู้ใหญ่เด็กคือคนที่อายุมากกว่าผมอ่ะก็ผู้ใหญ่อะวะอ่ะผู้ใหญ่คือผมบอกเลยครับว่าผู้ใหญ่ที่ผมรู้จักอ่ะพี่พีทน่ารักที่สุดเลยทุกคนพี่พีทคือผู้ใหญ่ที่แบบน่ารักที่สุดอันดับแรกเลยพี่พีทดูแลดีมากนะครับผมบอกก่อนว่าผมเนี่ยเพิ่งรู้จักพี่พีทได้ไม่นานแล้วก็แบบอาจจะไม่ได้แบบเป็นแรปเปอร์แล้วก็ไม่ได้ไปอยู่กลุ่มแรปเปอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าผมจำได้ว่าตอนผมไปทัวร์พี่พีทคือดูแลผมดีมากเลยครับพูดว่าไงทั้งที่แบบผมไปไปไปเสือกอะทำให้เขาวุ่นวายทำให้เขาเหนื่อยขึ้นนะเข้าใจไหมจากตอนแรกอะเขาอาจจะมีแบบมีทัวร์เขามีงานของเขาคือเขาไปทัวร์มันคืองานของเขาไงแล้วแบบผมไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็เท่ากับว่าผมอะไปเพิ่มภาระให้พี่พีทแต่พี่พีทไม่บ่นสักคำและดูแลผมดีมากกินอะไรก็แบบเออเนี่ยเป็ดเป็ดไปนู่นนี่นั่นคือรถตู้เต็มก็เออเป็ดนั่งได้ขึ้นคือพี่พีทคือผู้ใหญ่ที่นิสัยดีมากนะครับผมบอกเลยสำหรับผมนะแกดูแลผมคือดีมากและอีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจในตัวพี่พีทก็คือแกไม่ถือตัวครับเอาง่ายๆแกไม่ act อะแกไม่ได้แบบโอ้ไอเป็ดมึงเป็นแค่ยูทูบเบอร์กูเป็นแรปเปอร์กูไม่คุยมึงไม่พี่พีทดีมากแบบเฮฮาครับเห็นป่ะเมื่อกี้มีผู้ใหญ่ที่ไหนที่กูบอกว่าพี่พีทอ้าปากหน่อยครับบลูทูธแล้วก็อ้าปากตามคือ แกนิสัยดีมากหรือเมา กูก็ไม่รู้เหมือนกัน มาครับทุกคนเรามาหาคนต่อไปกันลงมาโทรหาคนนี้ดีกว่าเพื่อนบ้านสุดน่ารักของผมไม่ใช่ใครที่ไหนครับน้องนานาคนดีคนเดิมแหมรูปน่ารักจังเลยอ่ะโทรหาน้องนานาฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮายพี่สวัสดีค่ะแป๊บนึงนะเพิ่งอาบน้ำเสร็จ <laughs> กำลังนอนค่ะพี่แป๊บนึงขอฟิลเตอร์ก่อน
สวัสดีน้องนานาครับเป็นไงบ้างครับ นอนเนี่ยครับน้องนานานอนเนี่ยครับ กลางนอนเหรอครับ อ๋อต้องฟิลเตอร์ด้วยเหรอครับนี่คืออะไรครับให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดคืออะไรอ่ะ
อุ้ย ขายของขายของ
อ๋อโอเคโอ๊ยจะวิวเยอะแล้วนะครับขายอีกเหรอ
พี่เป็ดยังไม่ทำเพลงนี้เลยแมวตัวโปรดกับนารา
อ๋อใช่ใช่ใช่ก็แต่ตอนตอนนี้มันทำไม่ได้ไงเดี๋ยวถ้าแบบโควิดหายทำนะ
ได้แน่นอน
อันอันนี้คือเรื่องฟิลเตอร์จริงจังเลยเหรอครับ
น่าสดมากแป๊บนึงอันนี้ได้ปะ
อ่ะได้ได้น้องน้องนาน่าน่ารักเสมอครับสำหรับพี่
พี่เป็ดทำอะไร
อ๋อพอพอดีว่าพี่อ่ะเหงาเว้ยไม่รู้ว่านานาเป็นแบบพี่ไหมคือใจเย็นอย่าเพิ่งมองบนอย่าเพิ่งมองบนใจเย็นก่อนมองหนักเกินนะเห็นป่ะ
ไม่ไม่พี่อุ้ยหิวอ่ะกินด้วย
ไม่ ไม่ใจเย็นก่อนฟังฟังพี่ก่อนดิฟังก่อนคือช่วงนี้มันโควิดใช่ป่ะแล้วพี่ก็ไม่ได้เจอใครเลยตั้งแต่เมษาแล้วเอ้ยอยากจะโทรหาแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนอะไรเงี้ยและนานาก็คือเพื่อนบ้านพี่ใช่ป่ะพี่ก็เลยแบบอยากจะแบบเอ้ยกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อือหือ
feel นั่งกินข้าวกับเพื่อนอ่ะเดี๋ยวพี่ดูอาหารพี่ก่อนพี่มีปูดองพี่ปูดอง
โอเค เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยคือคือพี่แค่อยากกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยคือกินคนเดียวมันเหงาไงเออน้องนานาเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ก็กำลังเริ่มย้ายของเข้าบ้านแล้วค่ะพี่
ครับ มาถึงออฟฟิศเหรอครับอ๋อกำลังย้ายเข้าออฟฟิศแล้วเหรองี้เราก็ได้อยู่ด้วยกันแบบอยู่ใกล้กันเลยดิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เออ
อ่ะน้องนานาบลูทูธบลูทูธกินข้าวแบบบลูทูธอ้าปาก
อือหือ โอเคโอเคโอเค
AirDrop AirDrop อ้าปาก
ต้องอ้าเหรอ
อ่ะอ้ามอ้ามอ้าม
อ่า
แบบนึงสำลัก น้องนานาครับพอดีว่าแบบพี่เห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เยอะมากเลยนะเขาถามมากันเยอะมากเขาแบบน้องนานามีแฟนยังอันนี้พี่ไม่ถามนะอันนี้คือพี่ไม่ได้อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวเลยไอ้จริงๆพี่ขอสาบานสามนิ้วเด็กๆมันคอมเมนต์เยอะ
ค่ะ ไม่ คอมเมนต์จากไหนจากไหนอ่ะ
YouTube YouTube ถ้าจำชื่อผิดเนี่ยน่าจะชื่อไอ้อัครเดชวนมหาราชน่าจะนามสกุลนี้นะมันถามมาจริงๆอ๋อได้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 
ใช่เหรอ เอ้ยไม่ไม่ตอบได้ไหมอ่ะ อ่า
มัน
ข้ามข้าม
อ๋อ คนที่พี่เจอปะ
คนไหน
โอ้มีหลายคนเหรอ
ไม่ใช่
แล้วเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ก็กักตัวเยอะมากค่ะไม่ได้ไปไหนแต่ว่าล่าสุดเพิ่งไปอัดเพลงมา
ไม่ได้ไปไหนเลย เพลงอะไรครับเพลงที่เพิ่งไปอัดมาล่ะ
อ๋อเพลงที่อัดมาเป็นเป็นเป็นงานถ่ายพี่กวินค่ะ
อ๋อ
พี่กวินดี
อ๋อพี่พี่กวิน
ค่ะมันเป็นงานโฆษณาค่ะก็เลยแบบไม่ไม่ใช่เป็นเพลงตัวเองเป็นงานเกมเพลงของเกมอะค่ะ
อ๋อโฆษณา แสดงว่ามีตังค์นี่หว่าช่วงเนี้ยรับงานมาว่าก็ว่าเหอะนะนะ
ก็ ก็ไม่ค่อยมียืมยืมตังค์พี่เป็ดได้ปะ
พี่กำลังพูดเลยเนี่ยมีพี่สักสองพันป่ะ โอเคพี่ไม่กลัวแล้วครับครับผมไว้ไว้เจอกันครับ
โอเคค่ะพี่
take care ด้วยครับดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่ะ จบไปนะครับสำหรับน้องนานาก่อนจะไปพูดขอขออีกสักคำได้วะแม่งร้านนี้อร่อยวะไม่เคยสั่งนะอันนี้ไม่เคยสั่งผมมันมีร้านประจำอยู่แต่ว่าร้านประจำผมอะเหมือนเขาไม่เปิดว่ะผมไม่ลองสั่งร้านนี้ร้านนี้น้ำจิ้มแซ่บมากนะทุกคนดูน้ำจิ้มดิคือทำเองอะน้ำจิ้มมาทำเองทุกคนดูนี่ดิทุกคนดู มันจะมีอะไรมีความสุขไปมากกว่านี้อีกวะอ่ะก็จบไปนะครับสำหรับน้องนานาล่าสุดที่เจอน้องนานาเนี่ยหลายเดือนแล้วครับเพราะผมเนี่ยเอาแซลมอนไปให้คือตอนนั้นนะผมซื้อแซลมอนมาเยอะซื้อมาฝากน้องทีมงานอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วทีเนี้ยประเทศไทยกำลังจะเปิดแล้วคือแบบสถานการณ์โควิดมันเริ่มดีเหมือนทุกอย่างจะคลี่คลายก่อนที่มันจะรุนแรงอีกรอบนึงอ่ะเออนั่นแหละแล้วผมก็แบบกะให้น้องๆที่ทีมงานเนี่ยมาเริ่มทำงานกันเพราะตอนเนี้ยหรือก่อนหน้านั้นเนี่ยมัน work from home ครับก็คือแบบให้ทำงานอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่อยากให้น้องๆเดินทางไปไหนกลัวเขาจะเป็นโควิดกันอะไรเงี้ยเออก็ให้ทำงานที่บ้านแล้วตอนแรกที่แบบจะให้น้องๆมาทำงานเนี่ยผมก็สั่งแซลมอนมาครับแบบเยอะเลยคือกะเอามากินที่ออฟฟิศแบบเต็มข้อเลยครับส่วนหนึ่งเนี่ยให้ทีมงานแล้วก็ แบ่งอีกประมาณแบบสิบยี่สิบกระปุกครับเอาไปให้น้องนานากับป้าวันที่แบบขายอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยให้เพื่อนบ้านหน่อยและรอติดตามนะครับสำหรับเพลงเป็ดตัวโปรดคือจริงๆเนี่ยเมื่อมาแบบเดือนที่แล้วเนี่ยน้องเขาทักผมมาแล้วครับแล้วก็แบบทำตามสัญญาแล้วไม่เหมือนใครบางคนน้องเขายังเด็กยังน้อยอายุไม่เท่าไหร่แต่น้องเขายังไม่ขี้โกหกเหมือนใครบางคนไม่เหมือนมึงอะมึงอะเออมึงอะกูรู้มึงดูอยู่มึงอะมึงอะมึงอะเออนายกอะมึงอะคือน้องเขาเนี่ยทำอะไรหลายอย่างนะคือฝึกร้องส่งเนื้อรออัดแต่ว่าโควิดมันเกิดอีกรอบหนึ่งมันก็เลยทำให้เรายังไม่ได้อัดรอติดตามนะครับสำหรับเพลงเป็ดตัวโปรดอ่ะมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาโทรหาคนต่อไปดีกว่าคนต่อไปเนี่ยผมอยากโทรหาน้องผมหน่อยน้องแท้ๆเลยครับไอ้พลอยไม่ได้เจอมานานมากแล้วล่าสุดโทรยืมเงินมันครับไม่รู้ว่าครั้งนี้มันจะรับสายผมไหมเพราะผมติดเกมเอาไปเติมเกมครับฮัลโหลไอ้พลอย
ว่า อะไร
ทำอะไรอยู่
อยู่กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อนเหรอดูหน้าหน่อยดิ
เออทำไม
คิดถึงคิดถึงดูหน้าหน่อยดิ
เอาดีๆทำไม
กูมีของขวัญมาให้มึง
ว่า
นี่พลอยปูดอง
ทำไม
อาปากหน่อยอาปาก
ไอ้สัตว์
อาปากบลูทูธบลูทูธบลูทูธพลอย อือหือ
เอาดีๆมีอะไร
เนี่ยแค่นี้แหละเสร็จแล้วไปไป
ไอ้สัตว์
น้องกูรักกูมากเคารพพี่เหลือเกินนะครับน้องพลอยแต่นี่บอกก่อนนะครับคือปกติเราคุยแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอย่างที่บอกไปผมโทรไปยืมเงินมันครับไปเติมเกมมันก็ให้ยืมนะน้องผมเนี่ยน่ารักจริงเลยแต่เมื่อกี้ด่ากูเต็มสองหูเลยพลอยกูจะฟ้องป้าต่อไปครับทุกคนเรามาโทรหาคนนี้กันบ้างคือแบบเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยผมได้เล่นเกมเกมหนึ่งเขาแล้วติดมากแบบติดแบบติดงอมแงมอ่ะคือเติมเยอะมากแล้วก็ได้ไปรู้จักน้องคนนึงครับชื่อน้องแบงค์เอ็ดวินคือน้องคนนี้เขาเป็นแบบเป็นสตรีมเมอร์ครับสายเกมเนี่ยเขาคือ number one เคยเล่นเกมอยู่ด้วยกันช่วงหนึ่งครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะรับสายผมเปล่าโทรไปเลยแล้วกันรับปะวะ ไอ้แบงค์ กูเสียใจมึงไม่รับโทรศัพท์กู กูไม่เล่นเกมกับมึงเลยแบงค์มึงจำกูไว้นะไม่เล่นเกมมึงแล้วเดี๋ยวลองโทรหาคนนี้ดีกว่าครับทุกคนมารีสวยมากนัก cast เกมของประเทศไทยเคยเจอเขาครั้งหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขานี่เปล่า ตอนนี้ผมโทรมั่วนะครับทุกคนผมจ้อนแล้วมันดึกด้วยทุกคนเขาไม่ค่อยรับสายกันอะมารีก็ไม่รับเหรอวะเฮ้ยไม่มีใครเล่นกับผมเลยอะทุกคนผมไม่เหลือใครแล้วอะครับโทรหาใครโทรหาพ่อเหรอ โทรหาใครดีโทรหาใครดีโทรหาใครดีโอ้โทรหาคนนี้ดีกว่าโทรหาน้องบีมดีกว่าน้องบีมน้องบีมน้องทีมงานน้องบีมบอกหาโทรหาน้องบีมดีกว่า อะ น้องบีมคุยกับผู้ชายเหรอน้องบีมโทรหาผู้ชายครับทุกคน น้องบีมน้องบีมน้องบีมโทรมาฮัลโหลครับน้องบีม
ฮัลโหล
น้องเปิดกล้องหน่อยครับ
พี่เป็
น้องบีมเปิดกล้องหน่อยครับน้องบีมเปิดกล้องหน่อยครับ
ด เปิดกล้องทำไม
ไม่คิดถึงพี่เหรอไม่คิดถึงหัวหน้าเหรอคนโลหักเป็นไงบ้างครับ
ดีขึ้นแล้วพี่เป็ดเปิดกล้องทำไมเนี่ย
น้องบีมน้องบีมพี่มีอะไรให้มีอะไรให้น้องบีมอาปากอาปากเร็วๆกินข้าวด้วยกัน
โอ้โห
น้องบีมยังจำวันที่เรากินนั่งกินข้าวด้วยกันไม่ได้เหรอตอนทำงานอ่ะอาปากเร็วๆเร็วๆเนี่ยพี่ป้อนเนี่ยอาปากอาปาก
แล้วคือหน้าคือไม่ได้แต่งอ่ะ พี่เป็ดแล้วดูดาวพี่พี
อาปาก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 เออเอาบลูทูธบลูทูธ อร่อยปะ
อร่อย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 
เออ เป็นไงบ้างครับน้องบีมเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีก็เรื่อยๆก็ดีขึ้น
เหรอครับลืมเขายังครับ
เฮ้ย
ลืมยังตะกล้องคนนั้นอะ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ใช่เหรอ
อืมแค่อยู่บนโลกใบเดียวกันก็แย่แล้ว
ใช่เหรอ
อืมไม่รู้จักเลย
อุ้ย อาการหนักนะเนี่ยทรงนี้อาการหนักนะเนี่ยถ้าทำงานไหวปะเนี่ย
ไหวก็บอกว่าไม่รู้จักแล้ว
โบนัสที่ให้ไปเอาไปทำอะไรโบนัสอะ
ยังเก็บไว้อยู่เลย
เอาไปเป็นหนุ่มป่ะ
ไม่ได้ใช้เลยไม่มีหนุ่มที่ไหนแล้ว
พี่ถ่ายแบบนึงรูปรูปที่รูปที่ถ่ายโชว์ใคร โชว์ใคร
เช็คเรตติ้ง
อ๋อเช็คเรตติ้งโอเคโอเคดีขึ้นก็ดีแล้วดีขึ้นก็ดีแล้วไม่พี่เป็นห่วงไงโทรมาเป็นห่วงไงเลยมาป้อนอาหารป้อนข้าวให้กิน
อยากกลับไปทำงานแล้วเนี่ย
ทำงานอะไรตอบตอบไลน์กูก่อนครับน้องบีม
ต่อ
โอเคโอเคโอเคเอ๊ะแล้วเมื่อกี้คุยกับใครครับ
เพื่อเพื่อน
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายนะเพื่อนผู้ชาย
เพื่อนเพื่อน ผู้ชาย
โอเคมีรักใหม่สู้ๆนะครับรักใหม่อ่ะพี่ไม่กดแล้วอ่าโทรโทรกลับโทรกลับพี่ไม่กดแล้วโอเคบ๊ายบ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 ายโอ้ยน้องบีมเขาน่าจะมีรักใหม่แล้วครับทุกคนน้องบีมอ่ะเขาน่าจะมีความรักเข้าใหม่แล้วโอเคครับทุกคนก็สำหรับผู้ชายคนไหนนะครับที่ทักผมมานะครับขอไลน์น้องบีมแบบอยากได้
ไม่ใช่ไม่รู้
contact น้องบีมอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยครับเพราะตอนเนี้ยน้องบีมเขาน่าจะมีใหม่แล้วครับอ่ะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้โทรไปหาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยแล้วก็แบบได้ร่วมกินอาหารกับเขาไปเนี่ยไม่ได้กินยั่วนะอันนี้ไม่ได้กินยั่วเลยนะครับทุกคนบอกก่อนผมแค่ต้องการกินอาหารกับเขากินอาหารแล้วพูดคุยกันอะไม่ได้กินยั่วไม่ได้กินยั่วเลยจริงๆอะไม่ได้กินยั่วเลยหลังจากที่ได้คุยกับพี่ๆน้องๆหลายคนเนี่ยก็รู้สึกแบบดีขึ้นมากครับตอนนี้แบบรู้สึกว่าความเหงาที่แบบมันรวมตัวอยู่ในจิตใจผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันได้แตกสลายหายไปแล้วครับมันทำให้ตอนนี้ผมเนี่ยกลายเป็นเอฟเป็ดคนใหม่แล้วครับทุกคน ขอบคุณทุกคนและสำหรับคลิปนี้ไม่ว่ามาเจอกันไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย